ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นป สอง นะครับ ที่ครูสั่งงานนะครับ เมื่อชั่วโมงวิทยาศาสตร์ที่ผ่านมานะครับครูปอนก็เลยทำเป็นวิดีโอนะครับกลัวนักเรียนไม่เข้าใจนะครับ สิ่งที่ครูปอนสั่งงานนะครับก็คือการปลูกเมล็ดถั่วเขียวนะครับ วิธีการปลูกนะครับ เดี๋ยวครูปอนจะให้ดูวิธีการปลูกนะครับนักเรียนมีขวดน้ำนะครับ ขนาด แล้วแต่นะครับจะขนาดนี้ก็ได้นะครับขนาดนี้ก็ได้หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับนักเรียน มีหนึ่งขวดนะครับเอาวางนะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ใส่เมล็ดถั่ว เขียวลงไปนะครับอันนี้สมมุตินะครับเป็นเป็นเมล็ดถั่วเขียวนะครับนักเรียนก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะใส่นะครับอาจจะใส่ สิบ ยี่สิบเมล็ดหรือสามสิบก็ได้นะครับนักเรียนใส่ไปนะครับ อันนี้ใส่เมล็ดถั่วเขียวนะครับ ลงไปแล้วนะครับน่านักเรียนก็จะเห็นเป็นเมล็ดถั่วเขียวนะครับ สมมุตินะครับ จากนั้นนะครับนักเรียนก็ใส่น้ำนะครับในปริมาณที่ ประมาณปริ่มๆนะครับ ใส่เยอะมากนะครับใส่ปริมาณที่ อ่ะนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วนักเรียนก็เอาไปตั้งนะครับบริเวณหน้าต่างของนักเรียนก็ได้หรือหน้าบ้านนักเรียนก็ได้อยู่ในที่ร่มนะครับแล้วก็ฝา ก็นักเรียนก็ ไม่ต้องปิดนะครับเอาแค่ครอบๆไว้เฉยนะครับให้ให้อากาศสามารถเข้าไปได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ นักเรียนก็ สังเกตนะครับการเจริญเติบโต ของเมล็ดถั่วเขียวนะครับวันที่หนึ่งเป็นยังไงวันที่สองเป็นยังไงวันที่สามเป็นยังไงแล้วก็บันทึกผลพร้อมวาดภาพด้วยนะครับอ่านี่ก็เป็นงานของครูปอนนะครับอ่าโอเคนะครับขอบคุณมากครับเด็กๆ อย่าลืมทำงานตามที่ครูปอนมอบหมายนะครับ